ไมล์ เจ็ดพัน ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้จองกับเนเน่แค่ สิบ บาท เอาส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ใครพร้อมจองรีบทักรีบโทรมาเลยนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ Toyota Revo หน้าหมูนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์แค่ เจ็ดพัน กว่าโลลูกค้าจ๋าใครไม่เชื่อเดี๋ยวตามมาดูกับเนเน่ที่ด้านในเลยค่ะ มาเลย อ่ะ เปิดประตูโชว์ไปหนึ่งทีเห็นสีคันนี้สวยๆแบบนี้นะคะ หลายๆคนคิดว่าเลขไมล์นะ น่าจะไปเยอะใช่ไหมแต่คันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด warranty ศูนย์ยังอยู่แค่นั้นไม่พอ ให้ดูเลขไมล์ทุกคน อ่ะขออนุญาตเปิด เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใช่ไหม เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบเจ็ด หรือไม่ถึง
เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด
อ้าวแปดเหรอ ขอโทษที เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ คันนี้ภายในสวยๆ ลูกค้าจ๋าพวงมาลัย power ค่ะ หน้าจอมีมาให้นะจ๊ะเบาะผ้าสวยกริบเนียนกริบค่ะ คันนี้เดี๋ยวสปาด้านในสปาด้านนอกให้นะคะ ตัวนี้นะเป็นตัว smart cab ด้วยนะคะ สามารถเปิด cab ได้และเวลาดูรถมือสองเช็คตรงนี้นิดนึงจ้ะ อือหือแน่นมากทุกคน นี่นะจ๊ะ รอยอาร์คนะคะ จากโรงงานค่ะ สวยๆเลย รับประกันให้ค่ะ คันนี้ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้นะจ๊ะ ใครอยากได้เนี่ย รีบโทรมาหาเนเน่นะคะ รีบโทรมาหาเนเน่นะจ๊ะ ย้ำนิดหนึ่งคันนี้จองแค่ สิบ บาท เอาส่วนลดไปเลยถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ นี่นะจ๊ะ สีสวยๆเลยค่ะ รอบคันนะ เนเน่ให้ดูสีสวยๆ รอบคันเลยนะ คันนี้นะคะได้เป็นแม็กอลอยนะคะ จาก toyota นะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะ ส่วน คัสซีค่ะทุกคน คัสซีสวยๆ ไม่ผุไม่เป็นสนิมนะ เห็นไหมให้ดูแบบใกล้ๆนะคะ คันนี้เดี๋ยวเนเน่ล้างทำความสะอาดให้รับรองนะคะ ว่าสวยกริบอ่ะ เมื่อกี้ลืมเปิดฝากระโปรงหน้ากันหรือเปล่าจ๊ะ นี่เลยค่ะ ให้ดูแบบรอบคันนะ ใครที่สนใจในตัว Toyota Revo นะคะ คันนี้ไม่ควรพลาด ไม่ควรวะสั้นวะ ไม่ควรพลาดจริงๆนะจ๊ะ อ่ะ เปิดห้องเครื่องให้ดูนิดนึงค่ะ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ ห้องเครื่องสวยๆกริบๆค่ะ ไม่มีไหลไม่มีเยิ้ม รอยมาร์กรอยชอล์กจากโรงงานนะคะ อยู่ครบหมดรอยอาร์คบนฝากระโปรงมี ติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะคะ มีให้ครบหมดของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้นะคะ คันนี้ใครอยากได้ รีบทักรีบโทรเข้ามานานๆที่โปรดีๆจะมีเข้ามานะคะ และคันนี้สำหรับลูกค้าไม่มีประวัติเน่ๆให้ไปเลย ดาวแค่ ห้าพัน บาทพอนะคะ ดาวแค่ ห้าพัน บาทพอ อยากได้โปรโมชั่นนี้รีบมาให้ไวค่ะ คันนี้นะ ราคาตัดสดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ยังไม่รวมแวตนะจ๊ะ อยากได้ราคารถ อยากได้รถที่ดีและมีคุณภาพนะคะ ต้องโทรมาหาเน่ๆเลยนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีจ้า